พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า พระเป็นเจ้าให้พวกเรามีสติปัญญา ในการที่จะสร้างสรรค์อะไรมากมาย เราจึงเห็นมี ในอดีตก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น เป็นอัศจรรย์ จนถึงทุกวันนี้ และทุกวันนี้ก็ยังมีความคิดที่เริ่มอีกหลายอย่าง ที่หลายคนก็อยากจะทำ คนที่มุ่งมั่นจริงๆ ก็จะพบความสำเร็จ ส่วนคนที่ ไม่ได้จริงจังเท่าไหร่ เขาทำไปเขาก็จะต้องเลิก วันนี้พูดถึงเรื่องของการสร้างสะพาน สะพานหนึ่งเป็นสะพานที่ เขาสร้างมาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม สองร้อยกว่าปีมาแล้วเนี่ย มันมี แมนฮัตตันแมนฮัตตันนี่ก็คือเกาะที่ เป็นศูนย์กลางของการค้าขายทุกวันนี้นะครับ แล้วก็บรุกลินเนี่ยก็เป็นอีกด้านหนึ่งของ สะพาน คราวนี้ ไม่มีใครกล้าที่จะทำเพราะว่าเห็นว่ามัน มัน ทำไม่ได้ แต่ว่าก็มีคนที่ชื่อจอห์นโรบลิง เขาได้รับแรงดลใจ ที่จะสร้างสะพานนี้ขึ้นมาให้ได้ มีคนที่ เก่งกาจหลายคนทั่วโลกด้วยก็แนะนำเขาว่าลืมซะเถิด อย่าไปทำเลย เพราะว่าทำไปก็ไม่สำเร็จ เพราะสมัยนั้นมัน อุปกรณ์ต่างๆไม่ค่อยมีนะพี่น้องวัสดุก็ไม่ค่อยจะถาวรด้วย ครั้นั้นก็ตามคุณโรบลิงเนี่ยเนี่ยก็ ไป คุยกับลูกชายแล้วก็บอกลูกชายว่าเนี่ยเราทำได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้น ลูกชายของเขานี่ชื่อว่าวอชิงตัน ยังเป็นหนุ่มที่เพิ่งจบจากวิชาวิศวะมา แล้วก็ บอกกับลูกว่าเราสร้างนะลูกนะเราทำได้นะ อืม ทั้งสองคนก็เลยมา วางแผน หรือจะพัฒนาความคิดของเขาเป็นขั้นเป็นตอน และจะให้สำเร็จอย่างไร อุปสรรคจะมีมากแค่ไหน เขาต้องมองไปเรื่องตรงหน้าไปหมด แล้วก็เมื่อมีแรงบันดาลใจพร้อมกับความตื่นเต้นนี่นะ เขาก็เริ่ม รับคนงานมา แล้วก็เริ่มสร้างสะพานแห่งความฝันแห่งนี้ หลังจากที่ได้เริ่มไม่ไม่กี่เดือนเอง มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็คือว่า มันทำทำให้ชีวิตของคุณจอห์นโรบลิงที่เป็นบิดาเนี่ยถึงแก่กรรม ส่วนลูกชายนั้น ก็ได้รับ บาดเจ็บอย่างสาหัส เขา โดน กระแทกศีรษะทำให้สมองเนี่ย บวม แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูด และไม่สามารถที่จะเดินได้เลย ทุกคนจึงคิดว่าโครงการนี้ล้มเหลวอย่างแน่นอน เพราะว่าครอบครัวของเขาคือบิดากับลูกนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปได้แล้ว จึงไม่สามารถที่จะสร้างสะพานนี้ แต่ว่าวอชิงตันที่เป็นลูกชายเนี่ย แม้จะไม่สามารถที่จะ เคลื่อนไหว หรือว่า เดินหรือว่าพูดได้เนี่ย ทำไม่ได้เลย แม้ร่างกายจะทำอะไรไม่ได้แต่จิตใจของเขาก็ยังปกติ ก็ยัง เฉียบแหลมอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ต้องการให้สะพานแห่งนี้สำเร็จ แล้วก็เพื่อจะให้สะพานสำเร็จเขาก็ต้องติดต่อกับคนอื่นให้ได้ และเพื่อจะติดต่อคนอื่นให้ได้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะพัฒนาการ ความสัมพันธ์ที่ เขาจะต้องมีต่อคนอื่น คนแรกที่เขาให้ความเขาจะต้องรับความสัมพันธ์ได้รับการบอกเล่าก็คือภรรยาของเขาเอง โดยใช้มือนิ้วเดียวที่ยังกระดุกกระดิกได้เนี่ยเคาะที่แขนของภรรยา เพื่อจะได้บอกว่าเขาต้องการอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ ทำให้คนวิศวกรคนอื่นเนี่ยได้เข้าใจ ว่าความคิดของเขาไปอย่างไรไปถึงไหน และจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นพวกวิศวกรทั้งหลายก็เลยเดินตาม นะครับ ตลอด สิบสามปี ในการก่อสร้างนั้น วอชิงตันที่เป็นลูกชายของคุณจอห์นนี่นะครับ สามารถที่จะใช้นิ้วมือของเขาเนี่ยเคาะไปที่ เคาะไปที่มือของภรรยา และทำให้ สามารถที่จะถ่ายทอด ความรู้ความสามารถทำให้วิศวะทั้งหลายเนี่ย เดินต่อไปได้ นี่แหละครับความมุ่งมั่นเนี่ย มันทำให้หลายคนได้ประสบความสำเร็จมาแล้ว แต่ก็มีหลายคนที่ มีความ ท้อแท้ ท้อถอย แล้วก็ไม่กล้าที่จะเดินต่อไป ฉะนั้นโครงการอีกจำนวนล้านล้านโครงการที่คนที่ท้อแท้ท้อถอยเนี่ย ไม่สามารถจะเดินต่อก็เลยไม่เกิดขึ้นมาอันนั้นก็ตามเราก็ต้องบอกว่าชาวอเมริกันเขาภูมิใจมากที่ สองพ่อลูกคนนี้ได้ริเริ่มแล้วก็สร้างสะพานจนเสร็จ ก็ขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรให้พวกเราซึ่ง ก็มีความคิดริเริ่มในหลายโครงการไม่ใช่การก่อสร้างสะพานแต่ว่าเป็นอย่างอื่นมากมายเนี่ย ถ้าหากพวกเรามุ่งมั่นและก็สวดขอพระองค์โปรดให้เราได้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์เพื่อสามารถจะทำให้กิจการของเราได้สำเร็จนั้นนะก็จะเป็นการดีสำหรับตัวเองและสำหรับโลกด้วยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ